นะครับผมเป็นหน้าทันจิโร่นะครับผมข้างหลังเป็นตาคิมิสึโนะยายบะนะครับ Demon Slayer นะครับผมแกะดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไงหน้าตาเหมือนกันเลยทุกคนแค่ข้างหน้าเปลี่ยนเท่านั้นเอง เออทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนๆแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกคนด้วยนะครับแกะโจหมูด้วยปุ้ยของเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะของสะสมของ KIMETSU NO YAIBA ทั้งหมดที่ผมมีตอนนี้เลยก็ว่าได้ทุกคน <laughs> หมดแรงขอพักหนึ่งคนหนึ่งขออีกทีขออีกทีของสะสมของทำไมกูต้องพูดของสอง <laughs> ของสะสม KIMETSU NO YAIBA ของผมทั้งหมดในวันนี้นั่นเองครับทุกคน <laughs> เออดูมี energy นะเมื่อกี้กูเหนื่อยมากเลยโอเคนะครับผมก็ในวันนี้จะเป็นของสะสมที่ผมหาซื้อได้ในไต้หวันทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดเลยนะทั้งหมดนี้หาซื้อที่ไต้หวันฟังกูดีไต้หวันฟังนะฟังนะคนที่ดูต้นคลิปอยู่พี่ซื้อที่ ไต้หวันนะครับผมโอเค <laughs> โอเคนะครับผมก็เป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่แบบว่าได้ใช้งานแล้วก็ไม่ได้ใช้งานแต่ส่วนมากได้ใช้งานแหละเพราะว่าอย่างเข็มกลัดอย่างเงี้ยก็ติดตามกระโปรงกระเป๋าอย่างไอตัวอะไรวะเนี่ยเขาเรียกไอ้นี่มันคือตัวอะไรวะ ไม่รู้อะแต่ได้ใช้งานแหละว่า <laughs> แล้วก็ตัวปิดตานะครับผมก็คือเวลานอนผมแบบว่าบางทีนอนไม่หลับไม่สนิทก็ใช้ตัวปิดตาซะส่วนใหญ่แต่ปกติเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มีที่อะไรนะที่อ่าปิดปากนะครับผมเออเป็นแมสนะครับผมนั่นเองนะจ๊ะก็มาเรามาดูอะไรก่อนเลยดีกว่าก็คือแบบกำลังคิดอยู่นะทุกคนผมว่าผมดูไอ้ไอ้เซนิสึนี่ก่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าสุดเลยครับทุกคนมีอันนี้มันมีทั้งหมดกี่อันวะเดี๋ยวเดี๋ยวสี่อันปะ มันมันผมผมหยิบมาสี่อันนะแต่มันหายไปไหนอันหนึ่งวะ เฮ้ยไปไหน ทันจิโร่เอาอยู่นี่นี่ <laughs> ตาตาบอดหมดแล้วทุกคนมาเดี๋ยวก่อนขอขอจัดที่นิดนึงขอจัดที่นิดนึงนะครับผมก็มันจะมีทั้งหมดสี่อันนะที่เป็นแบบนี้ผมหาในสต็อกแล้วคือกูงงมากเว้ยมันจะมีทันจิโร่นะครับผมอันละห้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็จะมีเนซึโกะมีเซนิสึแล้วก็แม่งข้ามไปกี่ยูเลยกูงงมากว่าไอไอหมูป่าของกูหายไปไหนเนี่ยกูงงเนี่ยฮะไอหมูป่ากูหายไปได้ยังไงอะทุกคนคือแบบไม่ได้หายนะคือในชั้นอะมีแค่สี่อันจริงๆแล้วไปดูร้านที่ขายร้านอื่นนะก็มีแค่สี่อันกูก็ยังงงอยู่ว่ามันหายไปไหนวะ <laughs> ไอหมูป่าของกูมันหายไปได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะโอเคครับทุกคนพอแกะเสร็จแล้วมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับมันก็คือลิ้นชักทุกคนลิ้นชักน้อยนะครับผมเป็นลิ้นชักอันเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะรู้สึกว่ามันจะต่อกันได้ด้วยทุกคนนี่นี่ต่อกันได้อ่า
ขอแกะก่อนนะทุก
เฮ้ยเกือบหัก <laughs> ต่อกันได้นะครับโอ้เนซึโกะแล้วก็กิยูแล้วก็ทันจิโร่นะครับผมน่าจะต่อกันได้นะต่อได้ต่อได้นี่นะครับผม แล้วก็เซนิสึนั่นเองนะครับผมว้าวอ่ะพอต่อเป็นสี่อันแล้วดูสวยมากทุกคนแต่งงว่าไออิโนสุเกะกูไปไหน <laughs> ไอหมูป่ากูมันหายไปไหนวะเออนะครับแต่พอต่อมาดูสวยมากเลยนะครับเออลืมบอกไปทุกคนมันเป็นลิขสิทธิ์ของเอ่อค่ายนี้นะครับผมค่ายมิวส์ <laughs> กูจะพูดว่าไงมิวส์มิวส์มิสเออมันเป็นค่ายอะไรทุกคนเออนั่นแหละใครรู้ช่วยบอกผมทีนะเออว่ามันเขียนมันเขียนภาษาไทยอ่านว่ายังไงนะทุกคน <laughs> คือแบบกูพูดไม่ถูกจริงๆนะครับหรือว่ายูสยูสเออมันมันไม่รู้จะพูดยังไงมันจะออกเสียงภาษาญี่ปุ่นหรือออกเสียงภาษาอังกฤษดีอะทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าค่ายเนี้ยเวลามันดีอย่างหนึ่งเว้ยเวลาเขาออกมาเป็นของลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะมันจะมีซับไทยของการ์ตูนเรื่องนั้นออกมาด้วยเว้ยทุกคนเออในประเทศไทยก็มีนะครับแต่ในไต้หวันในไต้หวันรู้สึกจะมีนานแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องให้ดูแล้วกันของไต้หวันก็จะเป็นไอ้มิวส์ไต้หวันแล้วก็ของไทยจะเป็นมิวส์ไทยนะครับผมก็เป็นแบบว่า ซับไทยถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งเขาก็มีของเล่นออกมาขายด้วยนั่นเองซึ่งก็ล่อเงินล่อใจได้ดีจริงๆนะครับผมตอนอันแรกเป็นลิ้นชักนะครับผมผ่านไปนะจ๊ะอันที่สองเป็นกล่องเก็บของนะครับผมซึ่งมันมีสองสีไว้ทุกคนแต่ผมไม่ชอบสีเหลืองของเซนิสึผมชอบสีชมพูของเนซึโกะมากกว่านะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้ผมชอบสีชมพูนะทุกคนคือแบบสีเหลืองมันดูจี๊ดจ๊าดเกินไปสีชมพูมันยังดูอ่อนๆนะครับผมผมชอบสีชมพูสีดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ชมพูสดอย่างเดียวผมไม่ชอบ <laughs> ชมพูแบบอ่อนๆอะไรเงี้ยมันมันดูมันดูสบายตานะครับผมโอเค ก็ในตัวกล่องก็มีชั้นมาให้หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็มีตัวอ่าเรียกว่าไงตัวกั้นนะอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใส่ยังไงวะเนี่ยอ้าวน่าจะได้มั้ง อย่างนี้มั้งเออนี่นะครับแล้วก็มีตัวกั้นมาให้หนึ่งอันนะครับผมก็ลายกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้ผมกดตู้มาผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่กูกดตู้มากูลืมไปนะครับผมนี่ครับผมนี่ยังถูกต้องตามลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมโอเคก็คืออันนี้ผมกดตู้มาผมจำไม่ได้ว่าราคามันเท่าไหร่ถ้าขายก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทแต่ผมกดตู้ประมาณห้าสิบบาทเองทุกคนเออนะครับผมเฮ้ยมันใส่ไม่ได้ต่อไปนะครับผมเป็นอ่าของใหญ่ๆก่อนแล้วกันปฏิทินนะครับผมผมซื้อมาในราคาเก้าสิบเก้าบาทที่จริงมันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันลดเหลือเก้าสิบเก้านะครับผมเป็นของปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองทุกคนมานะครับผม ก็ข้างหลังเอาดูข้างหลังก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวก็ดูในนั้นเลยก็ได้เออมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะทุกคน มาครับข้างหน้าก็จะเป็นสี่ตัวสหายนะครับผมสี่สหายเหมือนเดิมนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นอ๋อนี่ภาพมันอยู่นี่นะครับผมอันนี้เป็นเดือนหนึ่งเนาะก็จะเป็นลายของ ทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ้าวมันไม่ใช่เดือนสองเลยเหรอวะมันมีตารางทุกคนมันเป็นตารางก่อนเนาะ อ๋อเป็นตารางก่อนแล้วค่อยเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้กูขอใหม่ดิกูงงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย อ๋ออันนี้มันเป็นบอกเดือนหนึ่งถึงสิบสองอะไรวะเนี่ยกูงงอะไรวะเนี่ยหนึ่งถึงสิบสองนะครับผมแล้วก็เป็นตารางน่าจะให้แบบเอ่อ plan วันที่เราจะทำนู้นทำนี่หรือวันกงวันเกิดใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างงี้มั้งเออนะครับผมต่อมาก็เอาข้างหลังก่อนก็จะเป็นรูปกิยูแล้วก็ทันจิโร่ที่เจอกันครั้งแรกนะโอเคมาต่อมาเป็นลายของเนซึโกะนะครับเป็นเดือนหนึ่งนะครับผมก็ข้างหลังก็จะเป็นเนซึโกะตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่แล้วก็ตอนเป็น อสูรนะครับผมมาต่อมาเป็นเดี๋ยวนะเงยกล้องนิดหนึ่งทุกคนอ่าน่าจะเป็นลายทันจิโร่อันนี้เป็นลายทันจิโร่ทันจิโร่อ่ะเดือนสองนะครับก็จะเป็นทันจิโร่กับ ซาบิโตะใช่ป่ะซาบิโตะใช่ปะกูลืมชื่อ <laughs> มึงออกมาตั้งแต่แรกเลยจนกูลืมมาแล้วนะน่าจะเป็นซาบิโตะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะใครถ้าผมพูดผิดแล้วก็บอกมาได้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นซาบิโตะกับน้องสาวนะครับน้องสาวชื่ออะไรวะ มาโคโมะปะ มาอะไรวะ น้องสาวเขาชื่ออะไรนะมาโคโมะป่ะทุกคนผมจำชื่อน้องเขาไม่ได้อะถ้าใครจำชื่อน้องเขาได้บอกผมหน่อยนะมาโคโมะใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับน้องซาบิโตะนะครับผมต่อมาเป็น เออไม่ไม่ใช่เดี๋ยวกูย้อนกลับมาทำไมเนี่ยก็ต่อมาเป็นเดือนอ่าเดือนสี่นะจ๊ะก็เป็นใครเป็นมูซันนั่นเองนะครับผมโอ้โหโคตรเท่มูซันไมเคิลแจ็คสันของกู <laughs> โคตรเท่ชอบชุดชอบชุดมูซันมากนะครับต่อมาเป็นลายของเดือนห้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมก็จะเป็นไอหมูป่ากูกำลังจับปลาอยู่นะครับผมโอเคมามาดูอันต่อไปนะครับก็จะเป็นลายของน่าจะเป็นกิยูนะครับผมอันนี้เป็นกิยูนั่นเองนะครับผมกิยูกับทันจิโร่อ่ะต่อมาเป็น ทันจิโร่กับน้องสาวผู้น่ารักคือเนซุโกะร่างเนี้ยน่ารักมากอะทุกคนน่ารักแบบน่ารักเกินนะครับผมอยากได้ fig เนซุโกะร่างนี้มากน่ารักเกินนะครับผมต่อมาก็เป็นกิยูเดี่ยวๆนะครับของเดือนเก้านะจ๊ะต่อมาเป็นทันจิโร่นะครับแล้วก็อาจารย์ของเขาชื่ออะไรนะกูลืมแล้ว <laughs> ช่างเขาช่างเขาอาจารย์อาจารย์มานานแล้วกูจนกูลืมไปหมดแล้ว <laughs> โอเคต่อมาเป็นทันจิโร่นะครับผมไปเร็วๆเลยแล้วก็ทันจิโร่กับอสูรอ่าอสูรใต้น้ำ <laughs> เรียกไม่ถูกไงตัวเนี้ยแล้วก็ทันจิโร่กับพ่อเพื่อนนะครับผมแล้วก็ทันจิโร่กับของเพื่อนอีกหนึ่งรูปแล้วก็ ทันไม่ไม่มีแล้วหมดหมด <laughs> แล้วก็หมดแล้วนะครับผมก็จะเป็นอ่าน่าจะสรุปยอดปีว่าในปีปีนั้นมึงทำอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เก้าสิบเก้าบาทคุ้มนะผมว่าคุ้มเพราะว่าแม่งใช้ได้เป็นเดือนอะทุกคน <laughs> ใช้ได้เป็นปีเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คุ้มเหมือนกันนะครับผมโอ้สวยว่ะทุกคน แต่ว่ากระดาษมันไม่ใช่กระดาษมันๆทุกคนมันเป็นกระดาษที่แบบขาดขาดง่ายๆเก้าสิบเก้าบาทก็สมราคามาเป็นอ่าที่ปิดตาของรุยนะครับผมอสูรข้าง แรมอันดับที่เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ว่ะลุยนี่มันอยู่อันดับสุดท้ายปะวะหรือว่าอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ข้างหลังก็จะเป็นหน้าลุยนะครับผมแล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ แกะเอามาดูกันเลยดีกว่านะมีรูปแมงมุมตรงนี้ด้วยทุกคนราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมโอเค มาโอ้ทุกคนผ้าดีมาก เอ้ยชอบผ้าดีมาก เออว่ะ เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูทีหลังแล้วกันนะครับผมเออโอเคนะ ครับผมก็ลุยก็นี่ครับผมนี่ โอ้ยโคตรเท่นะครับผมอย่างเท่ทุกคนคือแบบมันเท่มากแล้วผ้ามันก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผ้ามันยืดแล้วก็ดีอยู่นะเออผ้าดีอยู่นะครับผมโอเคมาต่อมาเป็นผ้าแมสของเนซุโกะนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนั่นเองนะครับผมแมสคาบไม้ไผ่นั่นเองนะครับถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับไมตาคิซึโร่ยายบะด้วย <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูเนียนไปก่อนเนียนไปก่อนนัวก่อนเนียนนัวนะครับผมอุ้ย อุ้ย ทุกคนผ้าเนซุโกะนิ่มมากนิ่มอ่ะนิ่มมากเลยเออว่ะผ้าปิดปากของเนซุโกะนิ่มมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกัน <laughs> พุ่งตรงนะ <laughs> ตอนซื้อมาก็ไม่ได้คิดอะ <laughs> ว่าถ้าใส่จริงมันจะรู้สึกยังไง <laughs> เอ้ยถ้าใส่กับผ้าปิดตาลุยเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงวะเออทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเออเอารูปให้ดูแล้วกันนะเออถ่ายตอนถ่ายแล้วเดี๋ยวผมมาแปะรูปให้ดูตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับผมอ๋อสวย
ต่อมาก็เป็น
ทันจิโร่นะครับผมอันนี้เป็นต่ำหูของทันจิโร่นะครับแต่มันไม่ใช่ต่ำหูเว้ยทุกคนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันคือไอ้นี่คือที่ใส่การ์ด ที่ใส่การ์ดเรียกว่าอะไรที่ใส่การ์ดนั่งรถไฟเออที่ใส่การ์ดนั่งรถไฟนะครับผมไม่ใช่นั่งรถไฟดิมันเป็นการ์ดที่แบบ easy pass อ่ะทุกคนเข้าใจปะ เออมันจะเป็นมานี้ทุกคนนี่อันนี้จะเป็นการ์ดที่เอาไว้เรียกว่าไงดีซื้อของในเซเว่นนั่งรถเมล์รถไฟเรือ แท็กซี่ไม่ได้เนาะ <laughs> เออซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาจะมีแบบตัวแพ็กเกจพวกเนี้ยมาให้ใส่ไว้กันพวกนี้เป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับมันจะใส่ประมาณนี้นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเวลาตีดก็ตีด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 อะไรได้หมดเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสายยืดอย่างนี้นะอ่าสายยืดอย่างนี้นะครับผมโอ้โอเคแล้วดูดิเป็นลายแบบต่างหูของทันจิโร่สวยป่ะเออทุกคนสวยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยววันหลังมาคุยเรื่องอันนี้นะครับบัตรพวกนี้บัตรพวกนี้เนี่ยเป็นบัตรที่แบบจำเป็นมากในไต้หวันเพราะมึงจะได้ส่วนลดได้นู่นได้นี่เยอะมากเวลานั่งรถไฟรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> เออนะครับผมโอเคมา อันนี้ผ่านไปเป็นอ่ะอ่ะต่อเลยแล้วกันเอาเหมือนกันเลยอันนี้อ่าเป็นหน้าทันจิโร่นะครับผมที่
ต่อมา
ใส่บัตรรถไฟแล้วก็ใส่ตังค์ได้ด้วยนะอันนี้นะใส่ตังค์ได้ด้วยนะครับผมอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทรู้สึกจะดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ใส่ตังค์ก็ไม่ได้แล้วนะ ทำไมราคามันต่างกันวะ เออเนี่ยทุกคนดูดิ ใส่ตังค์ได้นะครับผมแล้วก็นี่ใส่ที่นี่การ์ดปุ๊บ มาบเขาให้อย่างงี้อ่าอย่างเท่ทุกคน เออเป็นตาคิมิสึโนะยาบะนะครับ ก็เป็นสายยืดๆเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคมา ต่อมาเป็นเนซึโกะไปเลย เต็มๆไปเลย เอาเต็มๆไปเลยนะครับผมมา ต่อมาเป็นเนซึโกะจังนะครับผม ก็ราคาเท่ากันครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับผม โอเคเนซึโกะจังนะครับผม โอ้ น่ารักอ่ะ เนซึโกะจังน่ารักมากนะครับผมอ๋อข้างหลังก็จะเป็น KIMETSU NO YAIBA เสียบได้ไหมเสียบได้ฟรับเขาให้อย่างนี้มาอย่างนี้นะครับผม เปลี่ยนใช้แบบวันละยี่สิบอัน <laughs> เปลี่ยนใช้วันละยี่สิบอัน นี่นะครับ สายยืดๆอย่างนี้นะ เออ เอาไว้คล้องแบบคล้องตรงกระเป๋าอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ดึงออกมาใช้ได้ง่ายๆนะครับผม มา
มาต่อมาเป็น
ต่อมาของที่ผมอยากรู้ที่สุดว่ากูซื้อมา แต่กูไม่รู้ว่าแม่งคืออะไรไปทุกคน <laughs> เยี่ยปะซื้อมาแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ราคาห้าสิบสองบาทอันนี้คือลดแล้วนะทุกคน ถ้าไปซื้อในพวกร้านหนังสือมันจะลดราคาให้อีกเว้ย ถ้าซื้อตามพวกเซเว่นมันจะราคาหกสิบห้าบาทนะครับ ถ้าร้านหนังสือมันจะลดให้นะครับผม นี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผม KIMETSU NO YAIBA นะครับ ข้างหน้าเป็นหน้าของเนซึโกะ มันดูเป็นกัดการ์ดนะทุกคน หรือว่ามันจะเป็นแบบรูปถ่ายวะ เออ มันจะเป็นรูปถ่ายเหมือนพวกไอ้นั่นอะอะไรวะ พวกโจโจ้อะชอบมีรูปถ่ายอะทุกคน ผมว่ามาลุ้นพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะกูก็ต้องดูข้างในอีก มา หนึ่ง หลับตาทุกคน พร้อมกัน หลับตา หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ทุกคน กระดาษ กระดาษเปล่าๆ ซึ่งมีลายทันจิโร่กับลายเนซึโกะ กระดาษเปล่าๆ แล้วกูซื้อมาสองอัน แล้วทันจิโร่อีกอันหนึ่งจะเป็นยังไงวะทุกคน กระดาษเปล่าๆ กระดาษเปล่าๆ ไอ้เหี้ยใจล่องลอยมากเลยวะ <laughs> กูก็ไม่น่าหวังอะไรเยอะนะห้าสิบกว่าบาทเนี่ย ทุกคน คือแบบใจมันล่องลอยไปเลยทีเนี้ย กูแบบ อ่า กระดาษเปล่าๆนะครับ <laughs> มา ต่อมามาดูทันจิโร่ดีกว่าว่ากระดาษทันจิโร่จะสวยขนาดไหนนะครับผมมาแกะเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วมา ทุกคนปะแกะเลยของทันจิโร่กระดาษเปล่าๆของเขานะครับผมเป็นหน้าทันจิโร่นะครับผมข้างหลังเป็นตาคิมิสึโนะยายบะนะครับ Demon Slayer นะครับผมแกะดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไงหน้าตาเหมือนกันเลยทุกคนแค่ข้างหน้าเปลี่ยนเท่านั้นเอง <laughs> เออทุกคนบางทีเนี่ยเวลาหลับหูหลับตาซื้อของที่แบบต้องการใช้จริงๆเนี่ยมันก็ได้แหละมันก็มันก็มันก็ใช้งานได้เพราะมันก็เขียนได้แต่ว่า บางทีการหลับหูหลับตาซื้อนะ <laughs> อ่ะ มันก็รู้สึกเสียดายตังค์กัน <laughs> โอเคนะครับผมอ๋อผ่านไปผ่านไปสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวแกะก่อน แต่ว่า แต่ว่าลายนี้สวยมากนะเออลายนี้สวยมากนะครับชอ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 บมามาต่อมานะครับผมเป็นอะไรที่มันเล็กๆมากนะครับนั่นก็คือแก้วคิมิสึโนะยายบะแบบน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่ากูกดกดตู้มายี่สิบบาทเองทุกคน นี่นะครับผม เป็นลายแบบ สี่ทหารเสือนะครับผมโอ้สวยนะทุกคนว้าว อ่าถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับแก้วก็เป็นแก้วเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมอืมไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยแก้วเดียวเลยจริง <laughs> มาต่อมาเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อชากระป๋อง ชากระป๋องผมกดมานะครับวันนี้อ๋ออันนี้เป็น อันนี้ผมกดมาอันเดียวนะเพราะผมอยากได้อยากได้โอบาไนนะครับแต่ว่ากูได้ตัวนี้นะครับผม <laughs> ได้อุซุยมานะครับผมอุซุยชื่อเต็มอะไรวะ เทนเงินปะเทนเงินอุซุยเทนเงินปะวะจำชื่อไม่ได้วะทุกคนใครจำชื่อได้บอกนะเออนะครับผมอุซุยนะครับผม เอ้ยก็ก็เท่อยู่นะอุซุยก็เท่อยู่นะเออหลายเมียด้วย <laughs> นะครับผมเอ้ยมันจะมีทั้งหมดกี่แบบเดี๋ยวดูกันมันจะมีกิยูนะครับ ชิโนบุนะครับผมแล้วก็อ๋อ จะเป็นแบบเสาหลักทั้งเก้าคนทุกคนมันไม่มีเกียวเมอ๋อเกียวเมอยู่นี่นะครับผมนี่ไงนี่นี่ที่อยากได้นี่มันเป็นตัวนี้นี่ครับโอบาไนนะมันมีงูน่ารักอ่ะทุกคนเออนะครับผมเสาหลักทั้งเก้าแล้วอันนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อสามทหารเสือนะครับผม คนโทรเข้ามาเฉยเลยทุกคนเอามาถ่ายใหม่นะครับแต่เมื่อกี้น่าจะบอกไปหมดแล้วเนาะเออนะครับผมอูซุยนะครับผมแล้วก็ นี่เสาหลักทั้งเก้าตัวนะครับผมแล้วก็เป็นทันจิโร่แล้วก็พวกพวกพ้องของทันจิโร่นั่นเองนะครับพี่เกียรติเรียกทั้งหมดแล้วกูชื่อมันเยอะมากกูกูจำไม่หมดทุกคนใครดูกูรีวิวก็จะรู้ว่ากูเป็นคนที่จำชื่อไม่เก่งเลยจริงๆ <laughs> นะครับผมดีก็จะลืมชื่อไปเลยนะทุกคนเออนะครับผมมาต่อมาเป็นนี่เนี่ยเข็มกัดครับผมเข็มกัด เข็มกัดอะไรวะเข็มกัดดีกว่าเออนี่ครับเอามาดูเข็มกัดทั้งหมดที่มีดีกว่าอยู่นะวะเข็มกัดทั้งหมดที่มีนี่นี่นี่นะครับผมนี่อะละสามสิบเก้าบาททุกคนแต่ถ้าซื้อแบบรวมกันน่ะก็ร้อยยี่นะครับถ้าคุณไปซื้อไม่ทันคุณต้องซื้อแบบร้อยยี่อ่ะเพราะว่าทันจิโร่หมดไวมากนะครับผมโอเคมา แกะเลยดีกว่านะครับผมมาดูข้างในกันนะครับผมข้างในก็ นี่นะครับผมแบบร้อยยี่สิบเนี่ยไอตานักล่าอสูรเนี่ยมันจะเป็นอันเล็กนิดเดียวฉะนั้นซื้อแบบแยกมันจะได้ เท่กว่านะครับผมมันอันใหญ่กว่าทุกคนเออนะครับผมเห็นชัดกว่านั่นเองนะครับผมมาต่อมาเป็นเซนอิสึนะครับไม่ตังแม่งบังนะครับเป็นหน้าตอนแบบเท่ๆเลยทุกคนน่าจะเป็นตอนที่แบบกำลังจะใช้พลังกำลังจะหลับอ่ะทุกคนเออเพราะไอ้นี่แม่งหลับตอนเก่งนะครับเก่งตอนหลับ <laughs> โอเคนะครับผมมาต่อมาเป็นทันจูโร่เอ๊ะทันจิโร่เอ๊ะถูกแล้วนะครับผมเป็นทันจิโร่ตอนกำลังโวกเวกโวยวายอายาอะไรเงี้ยเออโวยวายหน่อยนิดนึงนิดนึงนะครับผม <laughs> ทันจิโร่นะครับผมโอเคสวยๆนะสีเขียวทันจิโร่สวยมากนะครับต่อมาเป็นเข็มกลัดอันใหญ่บอลลูนทุบเลยทุกคน <laughs> เข็มกลัดอันใหญ่มากนะครับอันนี้นะเป็นของเนซึโกะจังไม่ต้องเอาออกมาหรอกมั้งเออเป็นเนซึโกะนะครับราคาเก้าสิบบาทอันใหญ่ก็จะราคาแพงกว่าหน่อยนะครับผมโอเคนี่ไงราคาก็ยังเขียนอยู่เลยเก้าสิบบาทนะครับผมนี่เนซึโกะจังนะครับผมต่อมาเป็นทันจูโร่เอ๊ะทันกูเล่นไปแล้วดีกว่าเนาะ <laughs> ทันจิโร่นะครับผมนี่เป็นไงอ๋อสวยสวยทุกคนเห็นปะมีแบบพระจงพระจันทร์ด้วยนะครับโอ้จำๆทุกคน มาทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ผมเอ่อไปทำงานมานะครับแล้วก็ผมก็เลยต้องตัดคลิปช่วงเมื่อกี้ออกไปนะครับผมแล้วก็มารีวิวต่อในช่วงที่สองกันเลยทุกคนมาช่วงนี้นะครับจะมาเป็นการรีวิวไอตัวโปสเตอร์นะครับผมของ KIMETSU NO YAIBA นั่นเองซึ่งอันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบใช่ไหมเป็นแบบของเซนิสึนะครับผมเซนิสึนะครับแล้วก็ จะมีของอ่าอิโนสุเกะนะครับผมนี่อิโนสุเกะนะครับผมซึ่งมันจะเป็นรูปแบบยาวเว้ยทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมติดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นรูปแบบที่สองเนาะใช่นะครับผมอันนี้ราคาหนึ่งร้อยนะครับผมต่อมาเป็นของเนซึโกะกับทันจิโร่นะครับผมก็จะเหมือนแบบเมื่อกี้เลยเว้ยทุกคนเอามาให้ดูดีกว่าเออเอามาให้ดูนะครับผม มา ฟัมเขาให้นะครับผมนี่เนซึโกะจังนะครับผมต่อมาก็เป็น ทันจิโร่ซังโอ้ยทันจิโร่ซังนะครับผมโอเค นะ โอเคสวยๆนะครับผมสองอันนี้ก็สวยสวยมากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะติดเร็วๆนี้แหละแต่ยังไม่รู้ยังมาหาที่ติดไม่ได้นะครับผมนะเราจัดห้องให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดทีเดียวนะครับผมต่อมาก็จะเป็น เอ่อกระเป๋าไว้สุดท้ายดีกว่าเพราะกระเป๋ามันใหญ่ทุกคนเดี๋ยวเราไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับต่อมาจะเป็นตัวเรียกว่าไงดีอ่ะมันเป็นคล้ายๆกับเอ่อเรียกยังไงดีวะมันผมผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ะผมต้องเอามาดู ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนเออนะครับผมมันเป็น เหมือนแบบว่าเราเอาเป็นแผ่นใสนะครับเอาไว้ติดกับเอ่อ กำแพงห้องก็ได้เอาไว้ติดกับสมุดก็ได้เอาไว้ติดกับตู้เย็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือใส่กาวสองหน้าไว้ปุ๊บแล้วก็ไปแปะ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 อะไรนั้นทุกคนคล้ายๆกับรูปแต่ว่ามันเป็นแบบรูปแบบใสอะทุกคนเออถามว่ามันสวยไหมสวยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมีทั้งหมดหกรูปแบบใช่ไหมเดี๋ยวดูดูก่อนไม่มั่นใจว่าหกรูปแบบว่า ก็จะมีตัวแรกเป็นทันจิโร่นะครับผมตัวที่สองเป็นกิยูนะครับตัวที่สามเป็นเซนิสึนะครับผมตัวที่สี่เป็นเนซึโกะนะครับตัวที่ห้าเป็นชิโนบุนะครับผมตัวที่หกเป็นไอหมูป่านั่นเองนะครับผมโอเคก็น่ารักอยู่นะผมว่ามันน่ารักอยู่แล้วก็จะหาที่ติดแต่ไม่มั่นใจว่าจะติดตรงไหนน่าจะติดตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าน่าจะมืดเกินไปเดี๋ยวหาที่ติดใหม่แล้วกันนะครับผมต่อมาเป็นอ่าคล้ายๆกับกระดิ่งเครื่องรางพวงกุญแจนั่นเองทุกคนมันเป็นพวงกุญแจนะครับผมซึ่งมันจะมีสองด้านนะครับผมด้านหลังจะเป็นเนซึโกะนะครับด้านหน้าก็จะเป็นทันจิโร่นั่นเองครับทุกคนอ่าแล้วจะมีกระดิ่ง เออน่ารักอันนี้ชอบเลยจะไปห้อยกระเป๋านะครับผมบอกแล้วว่าของที่ผมซื้อมามันได้ใช้ด้วยทุกคนเออนะครับต่อมาเป็นอย่างสุดท้ายของในรอบนี้แล้วนะครับผมจริงๆมันมีตัวฐานตั้งแบบนี้อีกเว้ยทุกคนมีฐานตั้งแบบนี้แต่ว่าน่าจะรีวิวในคลิปหน้าเพราะคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้วผมขี้เกียจตัดนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมมา ดูกระเป๋าของทันจิโร่กันนะครับกระเป๋าทันจิโร่นี่ก็ สวยทุกคนมันสวยมากจริงๆนะเดี๋ยวให้ดูแบบสูงๆอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบสูงๆดีกว่านะครับผมนี่ กระเป๋าทันจิโร่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมตาลายตารางหมากรุกนะครับอืมแล้วก็ใช้ปานวารีอยู่นะครับผมสวยอ่ะทุกคนอันนี้อ่านว่าอะไรทุกคนอ่านออก <laughs> อ่านออกช่วยบอกหน่อยนะครับผมด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับเขาแค่บอกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้นั่นเองนะครับสี่ร้อยแปดสิบนั่นเองแปดว่ะแปดสิบนั่นเองนะครับผมมาดูข้างในกันผมรู้สึกว่ากระเป๋าทันจิโร่อ่ะมันใหญ่อยู่เว้ยมันจะมีกระเป๋าหนึ่งที่เป็นของเนซึโกะเว้ยแต่ว่ากระเป๋าของเนซึโกะเนี่ยผมไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นรูปแบบใสเว้ยทุกคน เออมันจะเป็นคล้ายๆของทันจิโร่แบบเนี้ยแต่จะเป็นหน้าเนซึโกะตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นกระเป๋าแบบใสมันทำให้ข้างในอ่ะเราเห็นว่ามีอะไรอยู่ในนั้นมั่งผมก็เลยไม่ชอบกระเป๋าแบบนั้นผมชอบกระเป๋าแบบปิดๆทึบๆแบบนี้ทุกคนเออนะครับผมข้างในก็ใหญ่อยู่นะทุกคนใหญ่อยู่นะครับผมเข้าไปประมาณครึ่งแขนได้นี่ครับผมเข้าไปประมาณครึ่งแขนได้ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นี่ รูปแบบอย่างนี้นะครับแบบดึงอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปแบบสะพายนะเออสะพายแบบนี้นะครับผม มีสายสะพายอย่างนี้นะครับผมโอเคก็สวยอยู่นะจะสะพายแล่งหรือสะพายหลังก็น่ารักอยู่นะครับตัวนี้นะเออสวยนะผมชอบนะกระเป๋าทันจิโร่อันนี้นะครับใช้แม่งเลยใช้เลยใช้เลย <laughs> เปลี่ยนกระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าเลยนะครับผมเปลี่ยนกระเป๋าเลยใช้กระเป๋าทันจิโร่แทนนะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งของในครั้งนี้ก็ซื้อมาแต่ละอย่างผมก็บอกแล้วว่าผมได้ใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อมาแบบศูนย์เปล่านะครับมันจะมีบางอย่างที่แบบซื้อมาแล้วแบบมันรู้สึกว่าเอ้ยมันศูนย์เปล่าจังเลยนะอะไรแบบนี้แต่ว่ามัน มันเป็นคุณค่าทางจิตใจแต่ว่ามันมันไม่เป็นคุณค่าทางจิตใจของกู <laughs> เพราะว่าถ้ากูซื้อกูจะเสียตังค์เพิ่มเพราะฉะนั้นก็เอาของที่เราได้ใช้ดีกว่านะครับสำหรับของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็ให้คนอื่นเขาซื้อไป อย่างเช่นพวกสมุดอย่างเงี้ย คือมันเยอะมากแล้วผมชอบเก็บเป็นแบบสมุดปกแข็งเว้ย แต่ว่าไอของไอ KIMETSU NO YAIBA ที่เขาทำออกมารอบหลังอ่ะ มันเป็นปกอ่อนแล้วทีนี้เวลามันตั้งอ่ะมันตั้งไม่ค่อยสวยเว้ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ผมจะเก็บนะนี่หนังสือปกแข็งที่ผมจะเก็บมันจะเป็นประมาณนี้เว้ยทุกคน อันนี้นะครับผมเออ Black Butler นะครับผม นี่มันจะเป็นประมาณนี้นี่นี่นี่ที่ผมจะเก็บมันเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่า KIMETSU NO YAIBA เนี่ยข้างในอ่ะมันเป็นเรียกว่าไงดีอ่ะมันเป็นขาวๆหมดเลยตารางขาวๆแล้วก็ไม่สวยเลยเว้ยทุกคน แล้วก็ข้างหน้าก็จะไม่แข็งอย่างนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นปกแข็งๆเลยนะครับข้างหลังข้างหน้าก็สวยใช่ไหมของ Black Butler นะครับอันนี้ก็จะเป็นของไททันน้อยนะครับผมไททันตาน้อยๆนะเห็นปะมันก็จะเป็นตารางสวยๆเห็นไหมทุกคนเออนะครับผมมีรีวายด้วยว่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อเรื่องอะไรวะลืมชื่อว่ะ <laughs> นะครับผมเออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อพวกแก๊งแล้วก็มันจะเป็นแบบเอ่อ มอไซค์ซิ่งผีเออมอไซค์คนขับมอไซค์หัวขาดเป็นผีผู้หญิงสวยอะไร <laughs> จำชื่อเรื่องไม่ได้ว่ะทุกคนแนวเรื่องมันจะประมาณเอ่อต่อยตีแล้วก็สืบเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละเออนะยุ่งเหยิงไว้หน่อยอ่ะ <laughs> เป็นเมืองที่ยุ่งเหยิงประมาณนั้นนะทุกคนเออนะครับผมก็อันนี้ก็สวยนะครับผมนี่นะครับผมก็ประมาณนี้อันนี้อันนี้ที่เก็บสะสมประมาณนี้นะครับที่จะเก็บคือจะเป็นเป็นปกแข็งอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่ออกปกแข็งมาคิมิสึเนี่ยแบบผมก็น่าจะไม่เก็บสมุดนะครับผมจริงๆมีเยอะกว่านี้นะสมุดถ้าใครอยากดูสมุดให้อยากให้รีวิวสมุดปกแข็งแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วผมจะรีวิวให้นะครับผมก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ คลิปหน้าก็จะมาแกะตัวนี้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 นะครับผมนี่นี่ก็จะมาแกะตัวนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นการ์ดที่เอาไว้ซื้อของในเซเว่นแล้วก็เอาไว้เรียกว่าไงเป็นตั๋วรถไฟแล้วก็เป็นแบบเติมเงินนะทุกคนมันเป็นแบบเติมเงินในการ์ดนะครับเป็นตั๋วรถไฟแล้วก็เป็นตั๋วรถเมล์เนี่ยรถเรือต่างๆนานาใช้ได้หมดนะครับผมอันนี้เป็นตัวคล้าย Easy Pass อะไรประมาณนั้นนะครับผมเออนะครับผมเราจะมารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันมีหลายอันอยู่นะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับผมบายบีมาตอนนี้วู้ฮู้สวัสดีครับทุกคน